กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมต้าอุทัยนะครับ มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกับ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็คือล็อกเก็ตนะครับผม หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ แบบนี้รุ่นศรัทธาบารมีปี 2562 ซึ่งเป็นฉากดำนะครับผมแล้วก็ แบบที่2ก็คือ ล็อกเก็ตนะครับผม นี่เลยฮะ รุ่นนี้สร้างปี 2564 นะครับผม รุ่นรวมใจศิษย์นั่นเองนะครับ เรามาดูเนื้อในกันนะครับว่า มีความสวยขนาดไหนผมแกะให้ดูนะครับ แบบแรกนะครับผม ก็คือ ฉากดำปี 2562 ด้านหน้านะครับเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ เป็นฉากดำนะฮะ ด้านหลัง ปั๊มยันดวงแก้วพระศิวลีนะครับกำกับนะครับณชาลีติ แล้วก็62นะครับปี 2562 นั่นเองนะครับผม นี่นะครับสวยๆชัดๆเลยนะฮะ วัดโคสิตารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท นี่นะฮะ ด้านในนะครับสังเกตว่าเป็นล็อกเก็ตนะครับประกบสองข้างนะครับนี่นะฮะซ้ายและขวานะครับ เขามาประกบไว้และด้านในเนี่ยจะมี มวลสารต่างๆวัตถุมงคลนะครับ มีผงพุทธคุณต่างๆอัดแน่นอยู่มากมายนะครับผมแล้วก็มาประกบ แล้วก็ได้ทากาวปิดไว้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ลงสีอย่างสวยงามนะครับผม แบบที่2 <coughs> ก็คือแบบปี 2564 นะครับหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับจีวรนะครับผม ยันซ้ายขวานะครับผมนี่นะฮะ หลวงพ่อกวยชุตินทโรด้านหลังนะครับพิเศษในปีนี้สวยมากๆหนุมานเชิญธงนะครับผม หนุมานเชิญธงลงสีสวยงามนะครับผมวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทพ.ศ. 2564 เช่นกันนะครับด้านในนะจะมีมวลสารต่างๆมากมายนะครับประกบนะครับ ก็ ประกบหน้าหลังแล้วก็ทากาวติดไว้นะครับนี่นะฮะ รุ่นนี้นะครับสวยงามมากๆเราเป็นภาพสีนะครับปี64นะ ส่วนปี62นี่จะเป็นขาวดำ ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ นี่ รุ่นนี้นะครับเป็นขนาดกลางครับจะสร้างด้วยกันขนาดเล็ก ก็คือประมาณนิ้วก้อยนะฮะนี่ขนาดกลางและขนาดใหญ่ขนาดกลางเป็นที่นิยมสุดนะครับ ผมจะเทียบให้ดูกับเหรียญบาทนะฮะ นี่ครับขนาด เท่าเหรียญบาทนะครับเอาไปเลี่ยมทองนะครับ ห้อยคอครับสุภาพสตรีก็ได้คุณน้องคุณหนูก็ได้นะครับแล้วก็สุภาพบุรุษเองก็ได้เช่นกันนะครับผม ซึ่งขนาดนะฮะใกล้เคียงกันเท่ากันเลยนะครับนี่นะฮะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ น่าสนใจมากนะครับวันนี้นะครับผมจะ มาเปิดแบ่งปันบูชานะครับ ให้กับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ในราคาองค์ละ ปกติผมขายอยู่หน้าเฟซก็หน้าเฟซก็800 บาทนะครับ อันนี้ผมจะมาแบ่งบูชาให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ องค์ละ750 บาทนะครับผม ราคารวมส่งแล้วนะครับราคารวมส่งแล้วผมจะส่งด้วยไปรษณีย์นะครับไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ส่ง EMS เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าจะส่งแบบเนี้ยปัญหาจะเกิด อาจจะเกิดนะครับอาจจะเกิดน้อยมากซึ่งบางทีผมส่งแบบอื่นแล้วเคยมีปัญหา ของหายนะครับผมต้องมารับผิดชอบกันเยอะแยะเลยนะฮะส่งไปรษณีย์ไทยอุ่นใจที่สุดนะครับผม สวยนะครับสวยนอนกล่องเดิมๆนะครับผม มีมาให้บูชานะครับอย่างละ ปี62นะครับมีอยู่ด้วยกัน3องค์นะครับผม ส่วนปี64นะครับมี5องค์นะครับผมเปิดให้บูชาองค์ละ750 บาทเท่านั้นเองนะครับผม750 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักผมมาได้เลยตามนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ Facebook ต้าอุทัยทักมาได้นะครับแล้วก็ add ไลน์มาก็ได้นะครับID ไลน์ตาต้าคิงครับที่ผมแนะนำเข้ามานะครับหรือว่าจะโทรมา เลยก็ได้นะครับผมมาคุยกันได้นะครับผม รุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับเริ่มหายากแล้วนะครับ64แล้วก็62นะครับเป็นฉากดำเข้มขลังมากๆนะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยครับดีทุกรุ่นนะครับไม่ว่ารุ่นไหนนะถ้าเราศรัทธาจริงนะฮะ วันนี้นะครับผมต้าอุทัยนะครับมาเปิดแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันสำหรับสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับ750 บาทพร้อมส่งนะครับผม ใครสนใจนะครับทักผมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้ความเมตตากับผมนะครับผม และผมก็จะมอบสิ่งนี้ให้ท่านต่อไปนะครับสำหรับวัตถุมงคลปี 2566 นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ติดตาม อยู่หน้าเฟซของผมก็ได้นะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube ครับผมจะมาอัปเดตให้ท่านได้รับรู้กันนะครับแล้วก็ จะมีมาแบ่งปันอีกแน่นอนนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม